สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวทีวี สามสิบสอง นิ้วจากแบรนด์ อะโคเนติค นะครับ ในรุ่น สามสิบสอง HS ห้าร้อย AN นะครับ ตัวนี้จะเป็น Android ที วี version สิบเอ็ด นะครับอรองรับ OK Google สั่งงานด้วยเสียงนะครับ รีโมทสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย มี Chromecast Built-in มาในตัวนะครับ รองรับการสะท้อนหน้าจอมือถือขึ้นที่ตัวจอทีวีได้โดยตรงนะครับ ดูสเปคข้างกล่องคร่าวๆนะครับ รองรับ Netflix นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ระดับ HD นะครับอรองรับ Google Play นะครับ ตามสไตล์ของ Android Google ที วี นะครับ มี Wi-Fi built-in นะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดยไม่ต้องใช้สายก็ได้นะครับ แต่ว่าพอร์ตแลนก็ให้มาด้วยนะครับรองรับระบบเสียง Dolby Audio นะครับ ช่อง ยู เอส บี ให้มาได้ตั้ง สอง ช่องนะครับ แล้วก็ HDMI ได้ สาม ช่องครับ ไปดูที่หลังตัวเครื่องนะครับ จะเป็นสายปลั๊กไฟนะครับ built-in มาในตัวนะครับ จะไม่สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ช่องแรกนะครับที่ก็จะเป็นพอร์ตแลนนะครับ แล้วก็ตามด้วย optical นะครับ เชื่อมต่อพอร์ตเสียงนะครับ แล้วก็ AV นะครับ แจ็คขาวแดงเหลืองนะครับ HDMI สอง ช่องนะครับ ด้านล่างนะครับ มาที่ด้านข้างนะครับ อันบนสุดก็จะเป็น ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ ตามด้วยช่องหูฟัง แล้วก็ช่องต่อ อาร์ เอฟ เชื่อมต่อกับดิจิตอลทีวีนะครับ สัญญาณดิจิตอลทีวี แล้วก็ HDMI ช่องที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้รองรับ ARC ด้วยนะครับ สามารถส่งสัญญาณเสียงนะครับ ย้อนกลับไปที่อุปกรณ์ลำโพงได้นะครับ ผ่านช่อง HDMI ช่องนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวยึดนะครับ ให้ติดขาแขวนได้ด้วยนะครับ ใช้น็อตสี่ตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่แถมตัวขาด้านหลังให้นะครับ จะไม่แถมขาแขวนให้นะครับ เราต้องซื้อแยกเองต่างหากนะครับ แล้วก็ไม่แถมน็อตด้วยนะครับเอามาดูที่ดีไซน์นะครับ ขาตั้งจะเป็นตัว V นะครับ ขาตั้งจะเป็นตัว V นะครับ แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดี มาดูที่รีโมทกันนะครับ ดีไซน์รีโมทจะเป็นแบบยาวๆนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ นี่ใส่ฐานด้านหลังด้านล่างนะครับ ข้างบนก็จะเป็นปุ่มปิดเสียงนะครับ ปุ่ม power นะครับ แล้วก็จะมีไมค์แล้วก็ตัวหลอดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงกลาง ปุ่มกด ปุ่มลัดเข้า Netflix YouTube นะครับ ปุ่ม Input นะครับ เมนู Text Sub นะครับ แล้วก็ปุ่ม Control นะครับ ขึ้นบนซ้ายขวา ย้อนกลับ Home นะครับ แล้วก็ปุ่ม Exit นะครับ อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เลื่อนช่องนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นรูปสัญลักษณ์ ตัวนี้ก็คือปุ่มใช้งานเกี่ยวกับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับข้างหลังก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับ สวยเลย นี้มาดูที่หน้าจอหลักกันนะครับ ก็เข้าสู่หน้าจอ Home นะครับ ก็ตามสไตล์ของ Android ที วี นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันให้นะครับ ที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็จะมีคีย์ลัดนะครับ แอปคีย์ลัดของ Netflix นะครับ แอปรวมนะครับ แล้วก็ตัวแอปหน้าแรกนี่เราสามารถกำหนดได้นะครับ เอาขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าลบออกได้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่มตั้งค่าตามมาตรฐานนะครับอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้แอปพลิเคชันในการดูสเปคของระบบ Android นะครับ ก็จะบ่งบอกว่าตัวทีวีรุ่นนี้นะครับ ใช้แรมขนาดหนึ่งจิกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หน่วยความจำรอมนะครับสี่จิกนะครับ ดูความละเอียดหน้าจอนะครับ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู จะเป็นอ่าสี่ core นะครับนี่จะเป็น ซี พี ยู สี่ core นะครับความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับ ขนาดหน้าจอนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับที่ความละเอียด หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ มาสู่ระบบ Android นะครับใน Android ก็จะเป็น Android version สิบเอ็ด นะครับ api level ระดับ สามสิบ นะครับก็จะเป็น Android version สิบเอ็ด แท้นะครับ มาดูฟังก์ชันเกี่ยวกับการสั่งงานด้วยเสียงกันนะครับอ่าแล้วก็แค่กดปุ่มนี้นะครับแล้วก็พูด เปิด YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
เนี่ยครับ ตัวทีวีก็จะทำตามคำสั่งของเรานะครับนี่อยากดูอะไรเราก็สามารถพูดได้เลยนะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้
ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบสอง องศา และมีเมฆมากในตำบลเวียงใต้
ครับอันนี้ก็จะรองรับการตอบโต้เราด้วยนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับ
อยู่ที่ สามสิบ
เปิดข่าวกีฬาวันนี้ เนี่ยครับเราอยากดูอะไรนะครับเราก็แค่พูดนะครับตัวทีวีก็จะค้นหานะครับมาให้เราชม การกำหนดค่าหน้าหลักนะครับเราสามารถเลือกแอปเพิ่มเติมได้นะครับให้มาอยู่ที่หน้าจอหน้าหลักนะครับเช่นเลือก Apple นะครับแล้วก็กดค้างไว้นะครับสามารถย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะครับ ได้นะครับ จะเอาตัวไหนออกนะครับก็สามารถทำได้นะครับกดค้างไว้นะครับ ก็ลบได้นะครับก็สามารถกำหนดค่าหน้าหลักได้เอง มาที่ฟังก์ชันปุ่ม Input บ้างนะครับมาดูช่องเชื่อมต่อกันนะครับลืมบอกไปนะครับว่าตัวนี้เป็นดิจิตอลทีวีในตัวนะครับสามารถเอาแผงดิจิตอลนะครับมาต่อได้เลยที่ตัวทีวีโดยไม่ต้องผ่านกล่องนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ติดจานดาวเทียมหรือว่าไม่มีแผงดิจิตอลนะครับสามารถโหลดแอป ทู ไอ ดี ที วี นะครับเพื่อชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตออนไลน์ผ่าน Wi-Fi หรือว่าสายแลนได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ความคมชัดก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเรานะครับแล้วก็ช่องรายการที่เขาปล่อยมานะครับ ก็สามารถเปลี่ยนช่องได้นะครับนี่ นี่ครับผม ติดมือนะครับควบคุมคำสั่งติดมือดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวีดูทีวีออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับ กดเปลี่ยนกดเปลี่ยนเลยนะครับแต่ว่าความเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ